สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูฝ้ายนะคะ ครูปาวรีขาวสมบูรณ์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมค่ะ ถ้านักเรียนดูภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นนะคะว่าสถานที่ในภาพนะคะก็คือวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารนะคะ ก็หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าวัดแจ้งนะคะ ภาพทั้งสองอย่างทั้งสองภาพนี้นะคะ มีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรคะ และภาพที่สองล่ะคะนักเรียน ภาพนี้นะคะก็คือภาพเจดีย์ภูเขาทอง ภาพที่3นะคะนักเรียนเป็นภาพห้างสรรพสินค้าห้างหนึ่งนะคะ ที่อยู่กลางเมืองเลยนะคะ อยู่แถวราชประสงค์นะคะ อยู่ที่กรุงเทพมหานคร ก็คือห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ในปี 1990 คริสตศักราชนะคะนักเรียน 1990 แล้วก็ในปัจจุบัน นักเรียนเห็นความแตกต่างของภาพทั้ง 3 ภาพไหมคะว่าเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ทั้ง 3 สถานที่นี้นะคะ เป็นสถานที่นะคะที่คุณครูเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ จากอดีตนะคะมาจนถึงปัจจุบัน นักเรียนเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าความเหมือนกันของสถานที่เหล่านี้อย่างไรบ้างคะทีนี้นักเรียนก็มาเปรียบเทียบกับตัวเองค่ะ นักเรียนเกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะ เกิดมาในสังคมนี้เนี่ยตั้งแต่เป็นเด็กทารก โตขึ้นมาอยู่ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น จนถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย นักเรียนมีความเหมือนหรือมีความแตกต่างอย่างไรบ้างคะ มีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหรือเปล่า การเรียน ความเป็นอยู่ ชีวิต สภาพร่างกายทางกายภาพนะคะ มีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้าง สังคมก็เหมือนกันค่ะนักเรียน สังคมนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตลอดเวลานะคะ การเปลี่ยนแปลงทางสังคมนะคะ ก็คือเปลี่ยนแปลงระเบียบของสังคมในการกระทำเรื่องต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ และแบบความประพฤตินะคะ ปฏิบัติของสมาชิกทางสังคมที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ เช่น วัตถุที่ใช้นะคะ การเปลี่ยนแปลงความคิดความเชื่อเป็นต้น ประเภทของการเปลี่ยนแปลงทางสังคม 1. การเปลี่ยนแปลงระดับจุลภาค คำว่าจุล แปลว่าเล็กนะคะ การเปลี่ยนแปลงระดับจุลภาคก็คือการเปลี่ยนแปลงระดับเล็กๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงขนาดย่อยในระดับบุคคล กลุ่มบุคคล พฤติกรรมต่างๆของบุคคล อันดับแรกที่คุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ก็คือการผลิตสินค้า นะคะจากเดิมอาจจะผลิตสินค้าด้วยมือเปลี่ยนมาใช้เทคโนโลยีในการช่วยในการผลิตเพื่อทำให้ได้สินค้าในปริมาณที่มากขึ้นเพียงพอกับความต้องการในปัจจุบันยกตัวอย่างการทอผ้าค่ะเมื่อก่อนนะคะเราอาจจะทอผ้าด้วยมือนักเรียนทอผ้าด้วยมือได้วันหนึ่งเนี่ยไม่ถึงตัวนึงหรอกนะคะใช้เวลาเป็นเดือนหรือใช้เวลาเป็นสัปดาห์กว่าจะได้เสื้อหนึ่งตัวนะคะแต่ในปัจจุบันเราเมื่อเราใช้เครื่องจักรมาช่วยนะคะนักเรียนเราใช้เวลาเพียงวันเดียวเราอาจจะได้เสื้อเป็นร้อยตัวหรือเป็นพันตัวก็ได้นะคะนี่คือการใช้ประโยชน์ของเทคโนโลยีมาช่วยในการผลิตสินค้าต่อมาการศึกษาของนักเรียนจากเดิมเนี่ยคุณครูต้องเป็นคนพูดให้ความรู้กับนักเรียนอย่างเดียวเลยเดี๋ยวนี้นะคะเราจะเน้นให้นักเรียนเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้นะคะให้นักเรียนได้กล้าคิดกล้าทำมีความเป็นผู้นำหรือนักเรียนอาจจะเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีนะคะก็คือคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะนักเรียนไม่ต้องมานั่งเรียนกับคุณครูเพียงอย่างเดียวและนักเรียนสามารถเปิดอินเทอร์เน็ตแล้วก็ดูหาความรู้จากสิ่งเหล่านั้นได้แล้วก็ความรู้ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็มีมหาศาลมากมายเลยนักเรียนการเปลี่ยนแปลงในระดับต่อมานะคะคือการเปลี่ยนแปลงในระดับมหภาคมหะนะคะหรือว่ามหาเนี่ยแปลว่าใหญ่นะคะนักเรียนเป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับระบบในสังคมมีผลกระทบต่อความแบบแผนการดำเนินชีวิตของผู้คนในสังคมเป็นจำนวนมากนะคะนี่มหานะใหญ่นักเรียนนะ ยกตัวอย่างนักเรียนก็คือ 1. การเลิกทาสในสมัยรัชกาลที่ 5 ส่งผลให้ราษฎรทุกคนนะคะมีความเท่าเทียมกันในเรื่องของสิทธิเสรีภาพการประกอบอาชีพนอกจากนี้นะคะยังมีผลทำให้ประเทศมีแรงงานที่เป็นอิสระเพิ่มมากขึ้นแต่นักเรียนอย่าคิดนะคะว่าเมื่อรัชกาลที่ 5 นะคะทรงเลิกทาสปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปในข้ามวันภายใน 24 ชั่วโมงไม่ใช่นะคะนักเรียนประวัติศาสตร์ทุกอย่างมันมีการค่อยๆนะคะคนค่อยๆมีเสรีภาพมากขึ้นในการประกอบอาชีพแล้วก็ทำให้ประเทศเราเนี่ยนะคะพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วข้อ2นะคะการเปลี่ยนแปลงการปกครองในพุทธศักราช 2475 นะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะโดยมีรัฐธรรมนูญนะคะเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศประชาชนทุกคนนะคะมีสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคที่เท่าเทียมกันนะคะตั้งแต่ปี 2475 มาจนถึงปัจจุบันค่ะปัจจัยที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมแบ่งออกเป็น2ปัจจัย1ปัจจัยภายในแล้วก็2ปัจจัยภายนอกเรามาดูปัจจัยภายในกันก่อนค่ะปัจจัยภายในคือสิ่งที่ภายในสังคมนั่นแหละค่ะนักเรียน เมื่อเกิดขึ้นในสังคมเนี่ยสิ่งเหล่านั้นเนี่ยส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในสังคมปัจจัยภายในปัจจัยที่1ก็คือปัจจัยทางธรรมชาตินะคะเช่นการเกิดอุทกภัย วาตภัยนะคะการเกิดอัคคีภัยไหมคะมีไฟไหม้นะคะป่า ที่ภาคเหนือนะคะปัจจัยเหล่านี้นะคะเป็นสาเหตุทำให้ประชาชนเนี่ยนะคะหรือว่าสังคมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปปัจจัยต่อมานะคะคือปัจจัยทางเศรษฐกิจนะคะเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางสังคมดั้งเดิมเนี่ยนะคะสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมเกษตรกรรมนะแต่ปัจจุบันเนี่ยเราได้มีการพัฒนาปรับปรุงนะคะแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะคะเป็นสังคมอุตสาหกรรมปัจจัยเหล่านี้ทำให้สังคมเปลี่ยนแปลงคนจากชนบทก็ย้ายพำนักถิ่นฐานมาอยู่ในเมืองมากขึ้นนะคะนี่คือทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในสังคมเกิดขึ้นค่ะปัจจัยต่อมาคือปัจจัยทางสังคมนะคะเกิดจากการเพิ่มขึ้นและลดลงของประชากรความขัดแย้งแข่งขันร่วมมือตลอดจนรูปแบบความเข้มแข็งหรือความอ่อนแอของพลเมืองปัจจัยข้อที่4นะคะคือปัจจัยทางวัฒนธรรมวัฒนธรรมเป็นสิ่งสะท้อนถึงความเจริญก้าวหน้าของชาตินะคะศาสนาความเชื่ออุดมการณ์นวัตกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเกิดจากวัฒนธรรมนะคะการแลกเปลี่ยนนวัตกรรมระหว่างสังคมทำให้สังคมเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะคะเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นในสังคมนะคะปัจจัยต่อมาคือปัจจัยภายนอกปัจจัยภายนอกเนี่ยเราจะสามารถแบ่งได้ดังนี้ค่ะ 1. สถานการณ์ปกตินะคะเช่นการเผยแผ่ศาสนานะคะจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งนะคะ การศึกษานะคะก็ทำให้เราได้เปลี่ยนแปลงทางสังคมและการติดต่อค้าขายกันและในสถานการณ์ไม่ปกติล่ะนะคะเมื่อสังคมเกิดความกระทบกระทั่งกัน ประเทศกกับประเทศขมีความกระทบกระทั่งกันนะคะเกิดความขัดแย้งกันนะคะใครเดือดร้อนคนในเมืองหลวงหรือเปล่านะคะคนในเมืองหลวงก็อาจจะเกิดความผลกระทบเหมือนกันค่ะแต่คนที่จะเกิดก่อนเลยคือคนที่ชายแดนนักเรียนนะคะความไม่สงบนะคะระหว่างประเทศนะคะตลอดจนการเกิดสงครามในรูปแบบต่างๆนะคะทั้งสงครามขนาดใหญ่สงครามขนาดเล็กสงครามทางการเมืองเหล่านี้นะคะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางสังคมทั้งสิ้นหัวข้อต่อมานะคะก็คือรูปแบบการเปลี่ยนแปลงทางสังคมนะคะเราสามารถแบ่งออกเป็น2รูปแบบค่ะ 1. การเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาตินะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงในธรรมชาตินะคะสิ่งแวดล้อมนะคะหรือการเปลี่ยนแปลงในสังคมเช่นการเกิดภัยพิบัติโรคระบาดภาวะเศรษฐกิจยกตัวอย่างภัยพิบัตินะคะเช่นประเทศไทยเนี่ยเคยมีภัยพิบัติสึนามินะคะตอนปีพุทธศักราช 2547 เกิดในเดือนธันวาคมนะคะทำให้คนตายไปเสียชีวิตไปเยอะมากนะคะหรือเกิดโรคระบาดในปัจจุบันนักเรียนไม่นานมานี้นะคะได้เกิดไวรัสระบาดนะคะชื่อว่าไวรัสโคโรนานะคะคือโรคโควิด -19 นะทำให้คนนะคะเสียชีวิตนะคะไปหลายล้านคนนะคะทำให้เราต้องเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินชีวิตใช่ไหมคะจากการที่เราไปทำงานที่ทำงานทำให้ต้องมาเปลี่ยนแปลงเป็นทำงานแบบทำงานที่บ้านนะคะการเว้นระยะห่างทางสังคมหรือแม้แต่การเรียนหนังสือของนักเรียนนะคะจากที่ต้องมาเรียนที่โรงเรียนก็ทำให้เราได้เรียนแบบการเรียนแบบทางไกลนะหรือว่ารูปแบบการเรียนออนไลน์นะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะทำให้สังคมเราเปลี่ยนแปลงเห็นไหมคะอย่างชัดเจนนักเรียนก็อยู่ในสภาวะนี้ด้วยนะคะหรือว่าภาวะทางเศรษฐกิจนะคะสงครามทางเศรษฐกิจของประเทศหนึ่งกับประเทศหนึ่งนะคะทำให้คนในประเทศนั้นและคนในประเทศรอบข้างได้รับความเปลี่ยนแปลงได้รับผลกระทบไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ได้อยู่ด้วยประเทศเดียวแล้วนะคะเราอยู่ร่วมกันนะคะร่วมกันทั้งโลกเมื่อเกิดสิ่งหนึ่งในที่ที่หนึ่งนะคะทำให้ที่อีกหลายๆที่เนี่ยส่งผลกระทบตามไปด้วยข้อต่อมานะคะข้อที่2นะคือการเปลี่ยนแปลงแบบวางแผนนะคะการเปลี่ยนแปลงแบบวางแผนนะคะเป็นสิ่งที่สังคมจงใจให้เกิดขึ้นกำหนดทิศทางการเปลี่ยนแปลงตามที่ต้องการนะคะยกตัวอย่างนะคะการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมเริ่มมีแบบแผนนะคะตั้งแต่มีการประกาศใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาตินะคะในปีพุทธศักราช 2504 นะคะฉบับที่1นะคะในสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์แต่ในปัจจุบันนะคะประเทศไทยนะคะได้มีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นฉบับที่ 12 แล้วฉบับที่ 12 เนี่ยนักเรียนเราจะใช้ตั้งแต่ปี 2560 นะคะจนถึงพุทธศักราช 2564 ใช้ถึง 4 ปีเลยทีเดียวนะคะแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติต่างกันนักเรียนฉบับที่ 1 เราจะใช้แค่ว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติอย่างเดียวปัจจุบันเราพัฒนาทั้งเศรษฐกิจและสังคมนะคะฉบับที่ 12 เนี่ยนะคะเราได้น้อมนำนะคะเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงความจริงเราใช้มาตั้งแต่ฉบับที่ 9 แล้วค่ะจนถึงฉบับที่ 11 นะคะแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้นำมาปรับใช้นะคะเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนะคะช่วยสังคมไทยนะคะสามารถอยู่ได้อย่างมั่นคงเกิดภูมิคุ้มกันนะคะและมีการบริหารจัดการความเสี่ยงอย่างเหมาะสมนะคะส่งผลให้ประเทศนะคะเกิดการพัฒนาไปสู่สมดุลนะคะแล้วก็มีความยั่งยืนนะคะต่อมานะคะคำถามท้ายบทค่ะนักเรียนมาถึงกิจกรรมสนุกๆแล้วนะคะการเปลี่ยนแปลงทางสังคมคืออะไรคะมีปัจจัยใดบ้างที่ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางสังคมนั้น สำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอจบการเรียนของเรานะคะในเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน